ปืนไปไหนวะ
พวกมึงไหวจังวะไอ้เหี้ย
Multicolored paint on my skin. Couldn't bear the night. Turning into daylight. You're the only thing that I need.
โอ้โหยังเกี่ยวกูมาอีก
Silence in the air that I
โดนลุมเคาะแล้วนะ
Solace in you are.
เฮ้ยเอ้า
โอ้ย ตอนเนี้ยมันจะมาตั้งเห็ดอ่ะ
เอ้าน็อกหนึ่งปั๊มเห็ดน็อกหนึ่ง
ยิงเลยยิงเลย
ตัวที่มาทิมอ่ะตัวที่มาทิมอ่ะ
ไปแล้ว
เอา เออ วิ่งขึ้นตัวหนึ่งอ่ะ
มาอีกว่ะ สวยใครมีเลือดเติมหน่อยดิ เคไมเลย
หายไปหนึ่งอ่ะ
เล่นของมึงไป เล่นไหนตัว สวยต้า
เบิร์
ต้าหลังมาตัว
โอ้ยเฮียเดินต่ำมา
สวยต้า ตะโกตะโกสวยต้า สวย
ไม่เหลือขวาอีกตัว
โอ้ยเหี้ยนอนกูสัตว์เอ้ย
น้อย
เอาละเหลือข้างในตัวท้าย
สวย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 เฮ้ย
ได้
แต่กูแต่งกูแต่งกูแต่ง
แทงตาแทงตาแทงได้
ตกคุกกี้อย่างน้อยอยู่เลยตัวท้ายอ่ะ
สวยต้า
ไหน
เฮ้ยซ้ำ
ท้ายตัวท้าย
ไอ้ผมอ่ะ
ผมเล่นผมเล่น
ออปชั่นไปออปชั่นไป ซ้ำ
ซ้ำ
เฮ้ยมึงเทรดไอ้ตัวนี้ก่อนได้ป่ะเทรดเนเจอร์เหลือเนเจอร์ตัวท้ายข้างในอ่ะ
น้องน้องเลือดอะไรปะเลือดตึงเลือดตึงหน่อย
เข้าใจ
ไอ้ต้าต้าต้าขวาขวาต้าขวา สวยเหลือขวาเหลือขวาขวา
กับกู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 
เฮ้ยเจ็บไหม
ไหนวะ
กับกูแล้วเขาหลังเขาหลังเขาหลังตัวท้าย
เจ็บได้ปะ
มาแค่คันเดียวนะเอาปะ
วนได้นะ
กูโดนกูโดน
ถ้าแบบ
ตัวเดียวตรงนั้นอ่ะ
มาดิมาดิจ้า
เดี๋ยวละ
สวย
น้ากูเลยนะกูเลยนะกูเลย
โอ้ยเฮ้ยในหินก็มีสวยต้า
สวย เหลือสองตัวเหลือสองตัว
ต้องมาต้องมาต้องมา
จะแค่ตรงกูอีกเนี่ย
ตาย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 สวยมากสวยมาก
ตรงกูตรง
หลังหลัง
สวย แต่เอาอีกได้นะ
จอดปะ
จอดจอดจอดเจ็บมากเลยเจ็บมากเลย
โอเคโอเค
ตั้งหินตั้งหินพี่ สวยสวยสวย หน้ามึงอ่ะเออ สวยตัวเดียวน้องหลังรถ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
แต่ตัวท้าย
ตามมาตามมาตามมา
หมดปะสวยแค่นั้นแหละ
กูแล้วขับมาตา
อ่า
สวยต้า
เออแค่นั้นแหละ
ได้ปะโคตรเจ็บอ่ะ
ไม่มันสามตัวเลยมันจะเอากูเนี่ย
ถ้ามึงเอาออกมาได้ไหม
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปช่วยวะ
ไม่ให้มันหนีมาให้มันหนี
กันได้ปะ
ออปชั่นอยู่ เดินนะพี่
น้องโอเค
สวยได้ละ
เจเป็นเนจิ
มาตัวเดียวนะมาตัวเดียวมาตัวเดียว
มาหน่อยมาแม่มีอีกมี
เอามีอีกเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวมาดิพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หลังรถเลยหลังรถเลย มัน
เทียบโหลสามคนคอสามคอสาม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้ปะ
เราหมุนเรา
สามไม่ได้สามไม่ได้ต้องเป็นกูต้องกูอยู่ตรงนี้เว้ย
น้องเองน้องเองน้องเอง
หลังหินหลังหินไม่เน็ตปะ
พี่แชมป์ไม่ช่วยพี่แชมป์ช่วยเลย
น้องเองน้องเห็นน้องก็มาน้องเห็นมา
สวย
มากูยิงฟรีแล้วมา
ยิงเลยยิงเลยยิงก่อน
แล้วมันระเบิดกลางทุ่งเลยเว้ย
อ๋อ
มึงออกมาเล่นเขาได้ปะ รถกูแม่งไม่ไหววะ
เฮ้ยน้องน้อง
เปิด
อีกตัวนึง ตัวไหน เฮ้ยได้เลยได้อย่างเงี้ย
โดน
เขาวนไหนสวยสวย
เนี่ยว่าแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเว้ยเออไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วก็หินใกล้
หลังเข้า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 ตัวหนึ่งตรงกูตรงกู
ตรงไหน
ตรงหลังเข้าน้องเรา
สวยสวยได้
ตรงรถถังเลยอ่ะมึงยิงได้ป่ะเออนั่นแหละหลังรถถัง
ตามแล้ว
แค่นั้นแหละ แอบลองตัวเดินลองตัวเดิน
ติ๊กตีน้องก็พี่
แต่ติ๊กตัก
พยายามเดินขวาปะ
มาหนึ่งผม
เฮ้ยปัดหน่อยปัดหน่อยปัดให้หน่อย ตาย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 
สายน็อกแล้วสายน็อกแล้ว
อุ้ยถอยแล้วป่ะเหรอ
มึงเก็บชิปแล้วถอยก่อนได้ป่ะ
ถอยได้
สวย ไม่ขับรถมาเหรอจ้ะ
มันไหนที่นี่
เฮ้ยเจ็บแล้วเราเจ็บแล้วพี่
Don't care if we die today. At least we know we tried.
ใช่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 นอกแพง น็อกน็อกน็อก
น้องเราพี่แจม
แซมหลุดเหรอ
ไม่
บ้านตามมาแล้ว
หลุดหลัง
เจ็บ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 เออ
สวย
ไป
ดีลีลีมาดูมัน
ถูกแน่
เออหาตัวใกล้ไม่แบบไม่
ให้หาตำแหน่งให้ชัดๆอ่ะ
เห็นตัวนี่ ไป
สวย
เลย
เนี่ย
นี่มี
เร็วเร็วเร็วเอาอะไรอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บใช่ใช่เออ
ได้ได้ได้
สวย
ตายแล้ว
เอาเม็ดคิดไปปั๊มเลย
ไป
สวยตัวท้ายเราจะอยู่ข้างหลังตบมันตบมันเลย
เอาศพกูได้นะมีปืนนะ
ย้ายมัน ย้ายมันเก็บปืนนะเว้ย
เออนั่นแหละ
สวยสวยหินเลยก้อนหินสี่เมื่อกี้
สวย
มันระเบิดกูมันระเบิดกูมันเอากู
เติมเนี่ยรอเติมไหม
รอเติมหลังเข้าไปหลังเข้าไปเอาแท่นปะ
รอ
หลังเข้าไปเอาแท่นได้ปะ
เอาไป
เออ
มีตัวเดินมีตัวเดินพี่
ขึ้นรอ
ไปสวยสวย
ตายตาย